โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาแล้วบัดนี้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาอีกแล้วแนวนี่ โอ้ยเป็นตะนายเถอะเนาะคุณ เสียงสายไฟพี่น้อง โอ้ยโอ้ยสังกะสีปิวโอ้ตายแล้วระวังเด้อคนเอ้ย เฮ้ยคุณ คุณไงคุบเลย ลม โอ้นายหลายแนวนี่พี่น้อง ตกกระตกซื่อๆบ่ได้บ่ เป็นหยังก็มาแห้งแต่ลม เอ้ย เอ้ยเรา โอ้ หยังวะ ระวังกันเด้อลูกเด้อหยังปิวมาเด้อ เย็นนั่งอยู่เนี่ยระวังนะมอมอนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ยตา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 ย ลมมาแห้งคักโอ้ตาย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  ตะยานแท้ โอ้ย โอ้ยเสียงสายไฟ ปานปานเคียงบิน เอ้ย เอ้ยโอ้โอ้ เอาเอาล่มมานั่นตัวนั้น ล่มหัวกุด มันยังขนาดนั้น ฟ้าตัว โอ้ย โอ้ยระวังกันเด้อเอ้ยเอ้ยโอ้เป็นตาญาติเนาะเนาะ เฮ้ย โอ้คุณไหม ครับ โอ้ย ยังล่ะ โอ้ย ห่วย มันเป็นอันตรายแต่ฮะนี่ เฮ้ย ตายแล้วโอ้ เพื่อนเพื่อนเอ้ยเป็นตาญาติแท้ หัวหน้าเจ้ามันยืนอยู่หันเจ้าระวังมันปลิวมาได้สังกะสี มันเปิดน่ะล่ะมัน แห้งเลยนะไหน เจนก็เออโอ้ระวังนะไปดูใกล้ๆระวังเด้อโอ้ โหระยานเด้ เออ นี่ละนี่ละ นี่ละ โอ้ยมันยังนะทึ่งๆรุดไปใส่เขาเจ้าซะเนาะเนาะ เออ เฮ้ย หัวใจฮักวามพี่น้อง เพื่อนๆเอ้ย มันลมลมซื่อๆนี่บ่มีฝนนี่เดี๋ยวนี้ เฮ้ย ขนาดไอ้ มีแนวบังนี่นี่ลม ห่วยเป็นเด็ดสังกะสีหลุดออกเด้อ ตายตายตาย เออ โอ้ย ตายตายตายว้าดเสียงอันสายไฟแรงสูงพี่น้องได้ยินบ่ โอ้ย โอ้ยข้อยย้านข้อยหลบดีกว่าวะ ไปหลบมุมดีกว่าวะ เสียวข้อยเสียว เอ้ย เสียวข้อยเสียวขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนๆที่เข้ามาเบิ่งคลิป ขอให้ ทุกท่านทุกคนทุกท่านปลอดภัยเด้อ ระวังเนื้อระวังตัวเด้อพี่น้องเอ้ยคันลมแห้งๆแนว ว้าย ตำมันโอ้ยอย่าย่างติล่ะลูกบัดเทื่ออิหยังปลิวมาโอ้ย โอ้ย